You tried the Thai curry pizza?
เป็นคนไทยไหม
เป็นคนไทยค่ะ พูดไทยได้ด้วย
พูดไทยได้
เป็นคนไทย
พูดภาษาไทยตลอดแล้วก็ I ฟังไม่ทัน
พูดชัดมาก พูดเก่งมากเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อแพทริกอร่อย
คุณผู้ชมยังจำคุณกิ๊กอินเมกาได้ไหมคะ คุณกิ๊กอินเมกาก็เป็นคนไทยล่ะค่ะ ที่ไปเปิดร้านพิซซ่าอยู่ที่อเมริกานะคะ ซึ่งก็มีลูกค้าเยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้ค่ะก็มีเรื่องราวทำใจฟูค่ะ เมื่อคุณกิ๊กเขาได้โพสต์คลิปนะคะ ขณะที่กำลังขายพิซซ่าอยู่ก็มีชาวต่างชาติรายหนึ่งเนี่ยมาสั่งพิซซ่าของเธอนะคะ แต่ปรากฏว่าที่ทำให้เธอนั้นใจฟูก็เป็นเพราะว่าหนุ่มต่างชาติรายนี้ค่ะ พูดภาษาไทยได้ชัดมากๆ จนนึกว่าเป็นคนไทย ถ้าไม่เงยหน้าขึ้นมาเนี่ยคุณกิ๊กยังบอกเลยนะคะว่านึกว่าเป็นคนไทยจริงๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังจากเธอกันดูค่ะ
หากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้เราเคยเผยแพร่คลิปช่อง TikTok กิ๊กอินเมกาค่ะ คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศและได้ไปเปิดร้านพิซซ่ากับพิซซ่าหน้าลาบหมูค่ะ โดยเธอได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าได้ทิป 14,000 เพราะพิซซ่าหน้าลาบหมูเอาใจหนุ่มก่อสร้างเม็กซิกัน เดินกลับมาสั่งกันให้วุ่น จนทำหนุ่มๆเม็กซิกันนั้นติดอกติดใจกันเป็นแถวค่ะ นอกจากนี้กิ๊กอินเมกายังได้นำพิซซ่าหน้าลาบหมูไปแจกให้แก่คนอเมริกัน ทางบริษัทเหมาให้ทางร้านมาทำพิซซ่าฟรีให้กับคนที่เข้ามาดูบ้าน ซึ่งเจ้าตัวก็เริ่มเตรียมวัตถุดิบต่างๆ ด้วยการเตรียมหอมใหญ่เพิ่มความหอมหวาน โรยหน้าด้วยผักชี ดัดแปลงจากการทำลาบปกติ ให้เข้ากับพิซซ่ามากขึ้นค่ะ ใช้หมูมาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ แทนหมูสับ ระดับความเผ็ดเพิ่มจากพิซซ่าพะแนงอีกหลายระดับเลยค่ะ อยากให้เผ็ดเปรี้ยวแซ่บก็สามารถเติมได้ ล่าสุดค่ะกิ๊กอินเมกาได้โพสต์คลิปที่เจ้าตัวเองก็รู้สึกใจฟูไม่น้อยค่ะ เมื่อมีหนุ่มต่างชาติมาซื้อพิซซ่ากับเธอ แต่พูดภาษาไทยชัดมากๆ โดยหนุ่มต่างชาติได้ทักกิ๊กอินเมกาเจ้าของร้านพิซซ่าซึ่งเป็นคนไทย ด้วยการถามว่าเป็นคนไทยไหม ซึ่งเจ้าของร้านพิซซ่าก็อึ้งไปเลยละค่ะ เพราะหนุ่มต่างชาติรายนี้พูดภาษาไทยได้คล่องมาก
You tried the Thai curry pizza?
เป็นคนไทยไหม
เป็นคนไทยค่ะ พูดไทยได้ด้วย
พูดไทยได้ น้องอยู่เรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
That's a really good university. That's hard to get into.
Oh yeah, I was the only ฝรั่ง
โอ้จริงเหรอ
Yeah, only.
<laughs>
All my friends like เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
พูดภาษาไทยตลอดแล้วก็ I ฟังไม่ทัน
พูดชัดมาก พูดเก่งมากเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ Patrick. I lived in Thailand for 7 years, and this is my first time trying Thai curry pizza.
อร่อย
ขอบคุณมากค่ะ
โดยโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์เช่น เราอยู่บ้านเขา7 ปีจะพูดภาษาเขาได้ขนาดนี้ไหมนะ อยู่ไทยมา7 ปีพูดชัดมาก ชื่นใจได้ยินฝรั่งพูดภาษาไทยเก่งมาก พูดชัดมากเลยค่ะ เก่งมากเลย ถ้าเราเจอแบบนี้คือใจฟู เหมือนได้เจอเพื่อนเลยค่ะ ได้เจอคนพูดภาษาเราได้ ถ้าไม่เห็นหน้านี่ก็นึกว่าเป็นคนไทยนะ พูดชัดมาก ตอนแรกนึกว่าพี่พนักงานเป็นฝรั่ง ลูกค้าเป็นคนไทย เก่งมากเลยค่ะ ทั้งคนขายทั้งลูกค้า
หนุ่มต่างชาติรายนี้ก็เฉลยแล้วนะคะว่าตัวเขาเนี่ยไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เมืองไทยนะคะ อยู่เมืองไทยมาถึง 7 ปี นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยพูดภาษาไทยได้ชัดนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆเป็นคนไทยหมดเลย เขาเป็นหนุ่มต่างชาติแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มของเพื่อนๆคนไทย ก็ทำให้คุณกิ๊กอินเมกาก็รู้สึกใจฟูไปด้วยเลยนะคะ ที่เห็นหนุ่มต่างชาติรายนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะสื่อสารด้วยการพูดภาษาไทยกับเรานะคะ และก็เป็นการพูดภาษาไทยที่ชัดมากๆ บางทีอาจจะชัดกว่าคนไทยด้วยซ้ำไปแหละค่ะคุณผู้ชม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ